เข็มทิศชีวิต บทที่ 6 ภาคต้น เลือกและรักษาความสัมพันธ์กับคนให้ดี ตะกร้าชีวิต การดูแลจิตใจตัวเองและจิตใจคนที่เรารัก เป็นสิ่งที่จะมีความหมายอย่างแท้จริงในชีวิต เราจึงต้องจัดสรรชีวิตให้มีเวลาทุ่มเทกับสิ่งที่มีความสำคัญอย่างแท้จริง วันนี้คุณเดินออกจากบ้านไปจ่ายตลาดประจำสัปดาห์ด้วยใจเบิกบาน เห็นของเล่นของขบเคี้ยวเกมผ้าเช็ดโต๊ะขันโอ่งอ่างถูกใจ จึงเดินซื้อมาตลอดทาง เพื่อคุณจะพบว่า ทันทีที่ถึงแผนกอาหาร ยาของใช้จำเป็น คุณหมดเงินตะกร้าของคุณเต็มสองมือหอบหิ้วทุกอย่างจนอ่อนล้า ไม่สามารถที่จะซื้ออะไรเพิ่มได้อีก แล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์คุณและครอบครัวจะทำอย่างไร ชีวิตเราจะเป็นแบบนี้ธรรมดา ธรรมชาติใช้เวลาทุกคนมาจำกัดเท่ากันหมด เรามีสิทธิ์เลือกว่าจะเอาอะไรใส่ลงไปในตะกร้าชีวิตของเราบ้าง ถ้าเราไม่ระมัดระวังตะกร้าชีวิตของเราซึ่งถูกจำกัดด้วยเวลากำลังความสามารถแรงกายแรงใจของเราก็จะหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือรู้ให้แน่นอนว่าอะไรสำคัญกับชีวิต แล้วจัดสรรทรัพยากรที่เรามีอย่างจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเวลาเงิน แรงกาย แรงใจ ความคิด สติปัญญา ความรู้สึก โดยทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญในชีวิตก่อน จัดสรรและทุ่มเทให้กับสิ่งสำคัญในชีวิตก่อน หลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองก็ทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเฝ้าสังเกตดูแลชีวิตเราอย่างใกล้ชิด เราจะเห็นว่าเวลาของเราส่วนใหญ่หมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือแม้กระทั่งหมกมุ่นทุ่มเทเวลาทั้งหมดกับการทำงาน เพราะคิดอ้อมๆว่านั้นเป็นการดูแลคนที่เรารักอย่างดีที่สุด ทั้งที่ในความเป็นจริง ภาระที่เราสร้างขึ้นจากความอ่อนแอ ยอมให้หลุมภายในใจของเราเป็นตัวชี้นำให้เราหาภาระต่างๆมาแบกไว้เรื่องทั้งเรื่องหนี้สินนะผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินรถคันใหญ่บ้านหลังโตๆเกินกำลังของเราผม จนชีวิตเรา เบี่ยงเบนไม่ได้ทุ่มเทให้กับสิ่งที่สำคัญในชีวิตก่อน และเวลาที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริงๆ เช่น อยู่กับลูกและคนที่เรารัก เช่น อยู่กับลูกและคนที่เรารัก เพื่อจะฟังแม้ในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด รับรู้ความรู้สึก ความสุข ความกังวลที่เขามี ก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงโทรศัพท์บ้าง ความเหน็ดเหนื่อย ความเครียดกังวลจากเรื่องงาน เรื่องหนี้สินบ้าง เวลาที่เราทำงาน เราก็ใช้เวลาในการตอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เล่นอินเทอร์เน็ต อ่านข้อความที่ไม่จำเป็น รับโทรศัพท์ไร้สาระ ปล่อยจิตปล่อยใจร่องลอย ไม่มีสมาธิแทบทุก 10 นาที หรือแม้ในช่วงเวลาที่เราวางแผนจัดเวลาเงียบสงบ เพื่อลับคมมีดภายในใจตัวเอง เราก็มีความคิด ภาระหน้าที่หรือแม้กระทั่งความอยากได้ปัญญาแบ่งมาด้วยตลอดเวลา แบ่งหัวใจให้เรื่องสำคัญก่อน หัวใจเรามี4ห้อง เรื่องต่างๆในชีวิตที่เขามาจอดพื้นที่ในใจของเรามี4ลักษณะ และความสำคัญของหัวใจ4ลักษณะ สำคัญไม่ด่วน ไม่สำคัญด่วน สำคัญด่วน ไม่สำคัญไม่ด่วน ห้องที่1สำคัญไม่ด่วน เช่น การวางแผนหัวใจดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัว การศึกษาหาความรู้ พัฒนาจิตใจ สติปัญญา ถ้าเราให้ความสำคัญกับส่วนนี้มาก ชีวิตเราก็จะดี มีความสุขเป็นปกติ แต่เรามักจะผัดวันประกันพรุ่ง เพราะมีเรื่องอื่นมาเอาเวลาเราไปก่อน เช่น ลูกของเราไม่มีเลขา นัดหมายเพื่อล็อกเวลาให้เราพาไปขี่จักรยาน เพื่อนนอนคุยกัน เพื่อนเล่นไร้สาระ แล้วเราก็เผลอพลาดไปกับงานต่างๆที่มานัดเรา แทนที่จะจัดเวลาให้อยู่กับลูกก่อน สุดท้ายเหลือเวลา เราก็ได้แต่นอนหมดแรง ข้อที่2 สำคัญ ด่วน ถ้าเราไม่ได้ดูแลเรื่องสำคัญในชีวิตของเราให้ดี มันก็กลายเป็นปัญหาด่วนให้เราต้องรีบจัดการ เช่น ความเจ็บป่วย ลูกมีปัญหา ถึงเวลานั้นมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิผลอย่างที่ควร เราจึงควรดูแลเรื่องสำคัญในห้องแรกให้ดี ห้องนี้ก็จะไม่มีปัญหา ก็จะมีปัญหาที่น้อยลงนะครับผม ห้องที่3แล้วก็ห้องที่4นะผม เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญในชีวิตเรา แต่เราก็มักจะใช้เวลาไปกับมันมากที่สุดนะครับผม เช่นคุยโทรศัพท์ ดูทีวี เล่นอินเทอร์เน็ต เล่นเกม อ่านจดหมาย ขายของ พูดคุยไร้สาระหรือการประชุมด่วนๆ แต่ไม่มีสาระ ไม่มีประเด็น หัวใจสำคัญในการบริหารชีวิตก็คือ สิ่งใดก็ตามที่สำคัญกับชีวิตเรา เราต้องจัดสรรเวลาของเราให้สิ่งนั้นก่อน อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นไม่สำคัญ ยั่วยวน วนใจกินเนื้อที่ในตะกร้าชีวิตของเรา ทางเดียวที่เราจะสามารถทุ่มเทให้กับสิ่งสำคัญในชีวิต ได้คือ การฝึกใจให้รู้ทันสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ ให้สติกับตัวดักนะผม ให้ใจมีช่องว่างแล้วก็ปัญญาก็จะทำงาน เรื่องลับ เรื่องปฏิเสธ เลือกที่จะรับนะผม แล้วก็เลือกที่จะปฏิเสธตามคุณค่าและความสำคัญนะครับผม เข็มทิศ เราทุ่มเทแรงกายแรงใจใช้เวลากับอะไรมากที่สุด แล้วตัวมันเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราจริงหรือ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่แค่ว่าเราใช้พื้นที่ในตะกร้า เวลาและเงิน ความรู้สึกนึกคิด แรงกาย แรงใจ สติและปัญญา เพื่อนะผม เพื่อที่จะแบบเรียกว่าเพื่อที่จะจัดพื้นที่ในตะกร้าให้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะผม สิ่งที่สำคัญในชีวิตครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูก คนรัก สุขภาพ จิตใจ งาน แล้วจะดีพอ เราจะต้องเลือก ว่าของแต่ละอย่างที่เราจะนำมาจัดสรรในตะกร้าชีวิตของเรานั้นดีต่อสุขภาพของเราจริงๆ เลือก สรรพสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตจริงๆ ในชีวิตเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยู่กับมัน ด้วยความเคยชิน จำได้ว่าทุกครั้งที่กลับมาจากการภาวนา ดิฉันจะมองเห็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอยู่บน ที่วางรกอยู่บนโต๊ะทำงาน บ้านครัว หรือหนังสือตลอดมา หลังจากการภาวนาที่เราไม่มี โอกาสเทขยะในใจจนตัวเบาสบาย เราก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะ ทนแบกขยะไว้รอบตัว เพียงเพราะเราไม่มีเวลาแยกแยะ วันนี้ ถ้าเราเปิดตู้เสื้อผ้า มีเสื้อผ้ามากมายที่ไม่เคยสวมใส่ หรือจะไม่ใส่ เมื่อเราบริจาคให้คนอื่น ตู้เสื้อผ้าของเราก็จะโล่งขึ้น ทำให้เราสามารถมองเห็นเสื้อผ้าอีกหลายตัวที่เราใส่ ที่เราชอบ แต่ไม่เคยเห็น ไม่เคยมองเห็นในตู้เสื้อผ้าที่มันเคยแบบแออัดและก็ยัดเยียดนั้นๆ ในเวลาที่แออัดยัดเยียดของเราก็เหมือนกัน บางครั้งบางคนเพิ่มขยะให้หูตาและความรู้สึกของเรา เรื่องร้ายๆที่ไม่เอื้อต่อการพัฒนาจิตใจ ไม่มีความหมายต่อชีวิตของเรา แต่เราก็ทนคบ ทนเจอตามแบบเดิมๆที่เคยชิน ทนทำงานที่กัดกินกัดกร่อนจิตวิญญาณของเราลงไปทุกวันทุกวัน เพราะความเคยชินคุ้นเคย ไม่ต้องการคิด ไม่ต้องการเจอการเปลี่ยนแปลง จนเราต้องยอมจำนนอยู่ในวิถีชีวิตที่เราไม่ต้องการ เหมือนกับที่เราทนอยู่ในห้องเตียงโต๊ะที่เหมือนกองขยะอัดแน่นไปด้วยสิ่งที่เราไม่เคยใช้และคงไม่ใช้ไปอีกนาน หรือทนอยู่กับความรู้สึกหงุดหงิดโกรธรำคาญ อิจฉาเบื่อ ไม่พอใจที่บูดเน่าอยู่ในใจ เพราะไม่เคยสำรวจทำความสะอาดใจ เราต้องใช้ใจที่เข้มแข็งและมั่นคงทีเดียว ในการจะแยกแยะหรือเรียกว่าเลือกสรรพสิ่งนะผมที่มีคุณมีโทษต่อชีวิต ซึ่งมีทั้งขยะภายในและขยะภายนอก การที่จะทำให้ตัวเองตั้งสติเพื่อจัดการกับขยะภายในใจให้ดี เราก็จะต้องคอยดูแลให้ได้ ขยะภายนอกก็มีมากเกินไป จนเราไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกตัว เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงได้ ต้นทานความสุขใกล้ตัว คนที่เรารักและรักเราเป็นต้นธาตุแห่งความสุขใกล้ตัวที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ขอเพียงมีเวลาที่จะอยู่ชื่นชมรื่นรมกับเขา มีเวลาที่จะเรียนรู้แบ่งปันเป็นกำลังใจให้กันในขณะเดียวกัน คนที่เรารักและรักเราก็สามารถเป็นตัวสร้างปัญหาได้เหมือนกัน โชคดีก็คือมีปัญหาแต่ไม่จำเป็นต้องมีความไม่สบายใจ รักโดยไม่เอากิเลสเราเป็นตัววัด ตั้งแต่เกิดมนุษย์ต้องการความรัก ความรักที่ทำให้เรามีความสุข แต่การรักไม่เป็นก็ทำให้มีความทุกข์ ตัวปัญหาก็คือตัวเดิม คือใจของเราที่มีความอยากได้สิ่งต่างๆ เป็นอย่างใจเรานั่นเอง เมื่อไรที่เรารักคนด้วยใจที่มีหลุม เราทำทุกอย่างให้เขา เพราะต้องการการสนองตอบ มาเติมหลุมในใจ เป็นความรักที่มีตัวเราเป็นศูนย์กลาง ใช้กิเลสของเราเป็นตัววัด เมื่อไรที่การตอบสนองของเขาไม่ได้อย่างใจเรา อย่างที่ความโหยหาในใจเราต้องการ เราก็จะน้อยใจหงุดหงิด ขุ่นเคือง หนักเข้าก็แสดงออกเป็นการกระทำคำพูดที่ไม่เอื้อในชีวิต รักของเราอย่างงอกงามเลยนะครับผม ในทางตรงกันข้าม หากเราสังเกตเห็นหลุม เห็นความอยากในใจเรา เราก็จะดับได้ด้วยตัวเราเอง การกระทำของเราก็จะมาจากความปรารถนาดีจริงๆ เป็นความรักที่เป็นอิสระ ไม่เห็นแก่ตัวเอง ไม่ทำให้เป็นทุกข์ และไม่เป็นภาระให้คนที่เรารักต้องแบก เป็นความปรารถนาดีด้วยใจที่อิ่มเต็ม เป็นการแสดงความรักโดยไม่มีความอยาก กำกับ มีการแสดงของความสุขที่คนอื่นรับรู้ได้ ความรักที่เต็มไปด้วยความอยาก เป็นความรู้สึกที่แข็ง มีความขุ่น ความโกรธ ความไม่พอใจ และความคาดหมาย เจือปนอยู่ตลอดเวลา เหมือนเราสร้างกรงของความทุกข์ไว้ขังตัวเอง แล้วเราก็เฝ้าสังเกตว่าทำไมความรักของเราจึงไม่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขมั่นคงอย่างแท้จริงได้ ไม่มีใครอยากรักคนที่ไม่รักตัวเอง อาทิตยา มารอ พบดิฉัน ข้างเวทีที่ดิฉันกำลังขึ้นบรรยาย หน้าตาเธอ มีเขาเรียกว่ามีเค้าความสวยงามสง่า ทว่าดูซีดเชียว ตาบวมฉ่ำอย่างน่ากลัว เธอเป็นผู้บริหารระดับสูงของธนาคารยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย วันหนึ่งเธอพบว่าสามีของเธออาจจะมีใจชอบผู้หญิงคนอื่น เพียงเท่านั้นหัวใจของเธอก็แตกสลาย จากผู้หญิงที่สง่างามมีความสุข ประสบความสำเร็จมั่นใจในตัวเอง กลายเป็นคนที่รู้สึกไม่มีค่า ไม่มีคุณค่า ทุกวันได้แต่ ขอร้องให้เขากอดเธอ รักเธออย่าทิ้งเธอไป ทั้งที่สามีก็รับปากและทำหน้าที่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เธอก็ยังกลัว หวาดระแวงทุกครั้งที่โทรศัพท์มือถือของเขาดัง ว่าจะมีผู้หญิงคนอื่นโทรมาตามเขา เธอตรวจสอบคาดคั้นให้เขารักเธอ จนเขาค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นเหมือนคนแปลกหน้า ยิ่งเธอตามเขาก็จะยิ่งหนี จาก เมื่อก่อนที่เขาเคยภูมิใจในตัวเธอ พาเธอไปออกงาน ด้วยทุกครั้งก็ไม่มีอีกเลย ดิฉันบอกเธอว่าสิ่งที่เธอทำนั่นแหละ ที่ผลักให้เขาออกไปจากชีวิตของเธอ ถึงเขาจะไม่มีใครเลย แต่การที่เธอเกาะแข้งเกาะขาขอร้องให้เขารักเธอ ความรู้สึกเขาก็แทบจะอยากจะเอาขาสลัดเธอไปให้พ้นเสียซะด้วยซ้ำ ไม่มีใครอยากรักคนที่ไม่รักตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เพราะใจของคนคนนั้นจะ เร่าร้อนทุรนทุราย มีแต่ความคาดหวัง คาดคั้นนะผมจากคนอื่น ถ้าเรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วคนอื่นจะเห็นคุณค่าของเราได้อย่างไร ทุกอย่างที่เราพูดทำคิด จากความบกพร่องในใจ เป็นสิ่งที่ผลักให้ทุกคนอยากหนีเราอยากจากเราไป เข็มทิศ ความรักของเราทำให้คนที่เรารักต้องรับภาระ ในการเติมหลุมในใจให้เรา หรือเป็นความรักที่เป็นกระแสความปรารถนาดีจากใจที่อิ่มเต็ม ครับผมเดี๋ยวเรามาต่อตอนปลายกันนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ